ครบรูปแบบต้องดูช่องนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ ชาวสวนมันทุกท่านค่ะ เกษตรกรชาวสวนมันเตรียมตัวเฮได้เลยเด้อจ้า ราคามันสำปะหลังราคาเริ่มดี เป็นไปตามกลไกตลาด ของขาดราคาก็ต้องขึ้นจ้ะ พอเปิดด่านของขาดราคาเลยขยับขึ้น ราคามันสำปะหลังปรับขึ้นต่อเนื่อง สาเหตุเนื่องจากมาตราปิดด่านงดนำเข้า 2. เกษตรกรส่วนใหญ่อยู่เพราะปลูกข้าวมันสำปะหลัง 3. มันสำปะหลังส่วนใหญ่ขุดช่วงที่ราคาตกต่ำไปมาก 4. โรงงานแป้งมันเริ่มเปิดรับซื้อมากขึ้นหลังจากปิดซ่อมบำรุง ล้วนส่งผลทางบวกต่อราคามันสำปะหลังในประเทศเราอย่างชัดเจน มันสำปะหลังไม่ใช่แค่พืชไร่ แต่คือความหวังของหลายครอบครัว เราใส่ใจทุกขั้นตอนตั้งแต่ปลูกถึงแปลงรูป เพราะคุณภาพคือหัวใจของเรา จากการปิดด่านชายแดนไทยกัมพูชา ส่งผลให้ราคามันสำปะหลังหน้าโรงงาน หรือจังหวัดต่างๆ ช่วงนี้คงเป็นช่วงดูแลต้นมัน บำรุงต้นมันให้เจริญเติบโต เพื่อให้ได้ผลผลิตที่ดี แต่ละท่านมีสูตรไหนเด็ด สูตรไหนดี แบ่งปันกันได้นะคะ มาดูในมุมมองของชาวไร่มันสำปะหลังบ้าง ผู้ประกอบการบ้าง ไม่เห็นด้วยกับการปิดด่าน เพราะช่วงนี้มันสำปะหลังในไทย ช่วงนี้กำลังเป็นช่วงที่ปลูกดูแล มันสำปะหลังยังไม่โต ทำให้มันสำปะหลังขาดตลาด ทำให้ราคาก็ดี แต่ชาวไร่มันไม่มีมันสำปะหลังไปขาย อยากให้รู้ว่าเกษตรกรผู้ปลูกมันสำปะหลังไทย ไม่แพ้ชาติใดๆ ในโลกนี้ จะมีราคาหรือไม่มีราคา ชาวไร่สวนสำปะหลังตาดำๆ ก็ยังปลูกเหมือนเดิมค่ะ ความหวังของชาวไร่มันสำปะหลังคือราคาขายที่พอจะนำเงินไปใช้จ่าย ซื้อปุ๋ยได้ และใช้จ่ายจุนเจือในครอบครัว ราคามันสำปะหลังพุ่งหลังปิดด่านชายแดนไทยกัมพูชา สส.อัครแสนคีรี เผยหน้าโรงงานแตะ2 บาท 80 สตางค์ วอนนายก คุมโควต้านำเข้า เร่งตั้งโรงปุ๋ย ต้นทุนเกษตรกร ภายหลังมีมาตรการปิดด่านไทยกัมพูชาล่าสุดราคามันสำปะหลัง โดยเฉพาะในจังหวัดชัยภูมิ ซึ่งขณะนี้ราคารับซื้อมันหน้าโรงงานดีดตัวถึง2 บาทจุด75 สตางค์ถึง2 บาทจุด80 สตางค์ซึ่งเป็นเรื่องที่ดีที่ภาคเอกชน เริ่มหันมาหาซื้อมันสำปะหลังภายในประเทศ ทดแทนการนำเข้า ทำให้ตลาดมันหันกลับมาคึกคักอีกในรอบปลายปี ทั้งนี้ยังขอฝากท่านนายกรัฐมนตรีเร่งจัดการโนต้านำเข้ามันสำปะหลังภายหลังโรงมัน ลานมัน แห่ซื้อมันสำปะหลังจากเกษตรกรไทย จากกรณีปิดด่านไทยกัมพูชา และฝากให้รัฐบาลเร่งรัดเอกชน นอกจากนี้ เรายังสามารถช่วยส่งเสริมเพาะปลูกมันสำปะหลังที่ทนต่อปัญหาโรคต่างๆ และเร่งหาแนวทางในการเพิ่มผลผลิตต่อไร่ ลดต้นทุนปัจจัยทางการผลิต โดยเฉพาะเรื่องการบริหารจัดสรรน้ำเข้าสู่พื้นที่นอกเขตชลประทาน ซึ่งจะช่วยให้เพิ่มผลผลิตต่อไร่อย่างยั่งยืน เรามาดูราคามันสำปะหลังในวันนี้ วันที่ 30 มิถุนายน 2568 นะคะ จังหวัดชลบุรี อำเภอบ้านบึง จะอยู่ในราคา 5 บาทจุด60 สตางค์ถึง 6 บาทจุด50 สตางค์ อยู่เขตบางปะกง จะอยู่ในราคา 6 บาทจุด20 สตางค์ถึง 6 บาทจุด50 สตางค์ค่ะ บางไทรจะอยู่ในราคา 6 บาทจุด20 สตางค์ถึง 6 บาท 50 สตางค์ค่ะ นครหลวงจะอยู่ใน 6 บาทถึง 6 บาทจุด20 สตางค์ค่ะ ท่าเรือจะอยู่ในราคา 6 บาทจุด20 สตางค์ถึง 6 บาทจุด30 สตางค์ค่ะ ส่วนนครสวรรค์ตากฟ้านะคะ จะอยู่ในราคา 5 บาทจุด80 สตางค์ ลพบุรีจะอยู่ในราคา 6 บาทจุด20 สตางค์ค่ะ คือราคามันเส้นนะคะที่นำส่งออก เรามาดูหัวมันสดกันค่ะว่าแป้ง 25% เขาจะซื้อในราคาเท่าไหร่ ราคามันสำปะหลัง หัวมันโรงแป้ง 25% จังหวัดชลบุรีจะซื้อในราคา 1 บาทจุด90 สตางค์ถึง 1 บาทจุด95 สตางค์ จังหวัดระยองจะซื้อในราคา 1 บาท 95 สตางค์ถึง 2 บาทจุด05 สตางค์ค่ะ ฉะเชิงเทราจะอยู่ในราคา 2 บาท จังหวัดสระแก้วจะอยู่ในราคา 1 บาท 90 สตางค์ค่ะ นครราชสีมาจะอยู่ในราคา 1 บาทจุด80 สตางค์ถึง 2 บาทจุด30 สตางค์ค่ะ กาฬสินธุ์จะอยู่ในราคา 1 บาท 90 สตางค์ถึง 2 บาทค่ะ ร้อยเอ็ดจะอยู่ในราคา 1 บาท 95 สตางค์ค่ะ มหาสารคาม 1 บาท 60 สตางค์ค่ะ ถึง 2 บาทจุด5 สตางค์ค่ะ มาที่ขอนแก่นค่ะ จะอยู่ในราคา 2 บาท อุดรธานี 1 บาท 85 ค่ะ ส่วนราคากากแห้งโรงอัดนะคะ ชลบุรีอำเภอเมืองจะอยู่ในราคา 2 บาทจุด60 สตางค์ถึง 3 บาทจุด50 สตางค์ โคราชจะอยู่ในราคา 2 บาทจุด 40 สตางค์ถึง 2 บาท 50 สตางค์ สระบุรี บ้านหมอ จะอยู่ในราคา 2 บาท 70 สตางค์ นครสวรรค์ ตากฟ้า จะอยู่ในราคา 2 บาท 70 สตางค์ค่ะ ข้อมูลนี้ก็ได้มาจากสมาคมโรงงานผลิตภัณฑ์มันสำปะหลังไทยนะคะ วันนี้ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ